สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน และชาวลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้ได้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ ในหัวข้อชีวิตคุณจากนี้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะ มีอะไรเกิดขึ้น จะเจอกับเรื่องราวใดบ้าง ดีหรือร้าย หรือต้องรับมือยังไง ก็นับจากวันที่ดูจนถึงวันสิ้นปีนะคะเหลือระยะเวลาอีกประมาณ สาม เดือน จะทำขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุน ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนไม่ดีก็ฟังเป็นแนวทางเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ นำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของเราเอง ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะใบแรกนะคะ Kings of Wands สามถ้วย The High Priestess เด็กถือดาบนะคะ The Fool หนึ่งเหรียญนะคะ หรือว่าหนึ่งผล Chariot The Moon เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle เป็นช่วงที่คุณจะแอคทีฟนะคะ ค่อนข้างกระตือรือร้น ขยันทำงาน มีแรงผลักดันเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จก่อนปีใหม่ หรืออาจจะหมายถึงการเร่งขยันทำงานเพื่อเก็บเงินเอาไว้ซื้อของที่คุณอยากได้ มีเรื่องต้องใช้เงินตอนสิ้นปีนะคะ ก็ต้องขยันกันสักหน่อย ความขยันขันแข็งจะทำให้คุณได้ดี สามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายแต่ก็อาจจะเผลอใช้เงินเกินตัวไปบ้างนะ เพราะกิเลสความอยากได้อยากมี มีสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยๆนะคะ ก็จะมีไขว้เขวไปบ้าง แต่ก็ต้องรีบดึงสติวางแผนการเงินให้รัดกุมมากขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์แล้วก็บุคลิกภาพในตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ มีการปรับเปลี่ยนให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้นทั้งในเรื่องของการแต่งตัวที่ดูดีทำสวยทำหล่อภาพลักษณ์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจเรามากขึ้นรวมถึงคำพูดคำเจรจาก็จะเป็นเสน่ห์นะคะให้คุณเป็นคนที่น่าคบหาการพูดที่ดีสามารถเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรได้ก็ควรใช้คำพูดที่ไพเราะสุภาพถูกกาลเทศะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวนะคะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะทำให้มิตรเนี่ยกลายเป็นศัตรูได้ อาจจะนำภัยมาสู่ตัวคุณนะคะชีวิตจะดีร้ายมันก็ขึ้นอยู่กับคำพูดของเราเองชาวราศีเมถุนต้องหมั่นหาความรู้หรือหมั่นเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะความรู้จะเป็นใบเบิกทางให้กับการประกอบอาชีพนำมาซึ่งตำแหน่งที่สูงขึ้นและการเงินที่ดีในอนาคตจะมีสัญญาณที่ดีหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากินจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะได้ทำอาชีพเสริมหรือทำธุรกิจที่คุณอยากทำทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณนอกจากเป้าหมายในการเก็บเงินแล้วก็อาจจะมีเป้าหมายในการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนการฝึกฝนฝีมือความรู้ความสามารถเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็ได้นะคะจะมีการเจรจาต่อรองอะไรบางอย่างก็ต้องเน้นการประนีประนอมเพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินหน้าต่อไปได้มีอะไรหลายอย่างที่คุณต้องจัดการปัญหาบางเรื่องก็ไม่สามารถแก้ไขได้ภายในเวลาอันสั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายด้วยตัวของมันเองแล้วก็ช่วงนี้พยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสติให้ดีนะคะอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้โกรธหรือทำให้คุณสติหลุดก็ต้องพยายามนิ่งเข้าไว้นะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว อย่าให้พลังงานด้านลบต่างๆมาทำร้ายเราได้นะคะอย่าใส่ใจกับเสียงที่ไม่จำเป็นกับชีวิตปล่อยทิ้งไปบ้างนะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจทั้งหมดมันจะเครียดเปล่าๆนะคะไปโฟกัสในสิ่งที่คุณทำจะดีกว่าหากคุณทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองชีวิตยังไงก็จะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนอย่าให้พวกมารผจญมาขัดขวางความสำเร็จของเราได้นะคะไพ่แสดงถึงพลังงานชีวิตที่ดูจะสดใสขึ้นเรื่อยๆเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ล้วนแล้วเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีค่าเสมอเป็นบทเรียนที่จะสอนตัวคุณต่อไปนะคะชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคในชีวิตมากมายเพียงใดก็จะมักจะผ่านพ้นไปได้ทุกครั้งนะคะมีคนคอยช่วยเหลือมีผู้ใหญ่สนับสนุนหน้าที่การงานเติบโตถึงแม้ว่าจะทำงานหนักแต่ก็จะมีความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดูสดใสกว่าเดิม สิ่งที่ตั้งใจไว้ก็จะสำเร็จ จะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจนะคะ ก็หาเวลาเข้าวัดทำบุญ ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างถาวรวัตถุต่างๆนะคะ เช่นทำบุญสร้างเจดีย์ ทำบุญกระเบื้องบนหลังคานะคะ สร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างวิหารนะคะ สร้างกุฏิ ให้กับพระสงฆ์ ผลบุญก็จะช่วยให้มีความมั่นคงในครอบครัว รวมทั้งความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู สนับสนุนให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ด้านการงานของชาวราศีเมถุน ก่อนสิ้นปีก็อาจจะต้องยุ่งนะคะ ค่อนข้างยุ่งอยู่พอสมควร ต้องเคลียร์งานเก่า เพราะจะมีงานใหม่รอต่อคิวให้คุณทำเพียบเลย บริษัทหรือองค์กรที่คุณทำงาน อาจจะกำลังขยายงานนะคะ งานจึงวิ่งเข้ามาหาคุณเยอะมากๆ ทำให้มีประสบการณ์ทำงานที่ดีนะ ได้ทำงานใหญ่งานสำคัญ ก็ต้องเหนื่อยต้องปาดเหงื่อกันซะหน่อยนะคะ เครียดบ้างนะ เพราะต้องทำงานภายใต้ความกดดันมากมาย แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ความนิ่งและประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ช่วยคุณได้เยอะมากๆ งานบางอย่างนอกจากใช้ความสามารถแล้วก็ต้องใช้ความอดทนล้วนๆเลย แล้วก็ช่วงนี้ต้องเดินทางติดต่อประสานงานอยู่บ่อยๆนะคะ การเจรจาธุรกิจก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ ร้านเสริมสวย คลินิกความงาม ขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับ เครื่องสำอาง เครื่องประทินผิวต่างๆนะคะ ก็เป็นกลุ่มอาชีพที่จะประสบความสำเร็จดีนะ มียอดขายตามเป้า เจรจาขายสินค้าก็สามารถปิดการขายได้นะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าขายของกินของใช้ ก็จะขายดีมีกำไรมากขึ้น ธุรกิจซื้อมาขายไปก็ยังทำเงินได้ดีนะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณก็กำลังเติบโต แต่หากจะลงทุนอะไรเพิ่มนะก็สามารถทำได้ แต่ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปลงทุนทำในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้ แล้วก็อย่าไปทุ่มทำอะไรเกินตัว เพราะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ความกล้า กล้าได้กล้าเสียมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ชีวิตผิดพลาดก็ได้ ด้านการเงินนะคะของชาวราศีเมถุน การเงินในช่วงนี้นะคะ ก่อนปีใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค จะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆนะคะ ได้เงินฟลุกๆได้ของขวัญของมีค่าอย่างที่คาดไม่ถึง รอคอยเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะ แม้มันอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็จะได้อย่างแน่นอน หรือที่คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ ก็จะได้นะคะ ทรัพย์สินเงินทองที่เป็นของเรายังไงก็ต้องอยู่กับเรานะ มีความสำเร็จทางด้านการเงินเกิดขึ้น มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะ ได้เงินจากความสามารถของตัวคุณเอง คุณจะเข้าใกล้ความร่ำรวยขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ ดังนั้นก็ควรจะขยันทำงาน เพื่อเปิดทางให้การเงินของคุณเฟื่องฟูยิ่งขึ้น แต่ก็ควรที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายไปด้วยนะคะ เพราะเงินที่ได้มามันก็ออกไปเร็วเหมือนกัน เพราะว่ามีพวกค่าใช้จ่ายจุกจิกมากมายเลย รายจ่ายทางสังคม ค่าดูแลคนในครอบครัว แล้วก็อีกเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าคุมไม่ดีก็จะหมดได้เหมือนกัน หรือหากใครที่ยื่นกู้นะคะ ขอเครดิตกับสถาบันการเงินต่างๆไว้นะ ก็จะได้รับการอนุมัติ ธนาคารจะให้เครดิตนะคะ กู้ยืมสำเร็จ จะกู้มาสร้างบ้านนะ กู้เรียนหรือเพื่อมาหมุนเวียนใช้จ่าย มาต่อยอดธุรกิจก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้คืน อย่าใจกว้างเกินไปนะ หรืออะไรที่มันเป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องตัดทิ้งไปบ้างนะคะ แล้วก็จะลงทุนอะไรก็ตามที่มันมีความเสี่ยงสูงก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน ไม่ควรกระทำการสิ่งใดโดยขาดความรอบคอบนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง จะมีเสียงฟ้าร้องเป็นระยะระยะนะคะ พอตอนที่อาจารย์อัดคลิปนี่ทั้งฟ้าร้องทั้งฝนเลย อาจจะมีเสียงแทรกมาบ้าง เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ ความรักค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว ต่างดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ต้องปรับจูนเข้าหากัน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะ ก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ ช่วงนี้คู่รักอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันสักระยะนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงาน แต่อยู่ไกลเพื่อให้คิดถึงกันนะ บางคู่อยู่ใกล้กันแล้วชวนแต่ทะเลาะ แต่พออยู่ไกลกันเนี่ยก็จะรักกันมากขึ้นนะคะ คู่รักที่เพิ่งคบหากัน ก็กำลังพยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่ หากยอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกันได้ ทิศทางความรักก็ดูจะสดใสแน่นอนนะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าสถานะที่เป็นอยู่ คบกันได้ไม่นานก็อาจจะขอกันอขอแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะ ส่วนคู่ที่แต่งงานกันแล้วนะ ก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องยอมๆกันไปบ้างนะคะ เพื่อความรักจะได้มั่นคงยั่งยืนนานต่อไป ความรักของคนโสดนะคะ เรื่องของความรัก อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ควรจะไปโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะมือกำลังขึ้นนะคะ งานรุ่งเงินดี ความร่ำรวยกำลังจะมาแล้วนะ ถ้าเรามุ่งมั่นถูกจุดก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณ แม้เป็นโสดนะคะ มันก็มีความสุขได้นะ พึ่งพาตัวเองเป็น ไม่ต้องง้อใครนะคะ มันก็มีคนวนเวียนเข้ามาบ้างแหละ แต่จะคาดหวังรักแท้ หรือจะหาความลึกซึ้งใดๆก็ตามแต่นะคะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงแค่การพูดคุย การทำความรู้จักกันมากกว่า ยังไม่มีอะไรมากกว่าความเป็นเพื่อนคุย เป็นที่ปรึกษานะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับตัวเองก่อนนะ ทำตัวเองให้มีคุณค่า ปีหน้าอาจจะได้เจอคนดีๆ คนที่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ ด้านสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับ โรคบริเวณทรวงอก พวกโรคหัวใจ โรคหอบหืด แพ้อากาศ เป็นไข้หวัดที่เกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ระวังพวกของมีคมที่จะทำให้เกิดบาดแผล หรืออาจจะมีเรื่องของความเครียด ความกังวล คิดมากจนนอนไม่หลับ ก็ต้องพยายามปล่อยวางนะ มีสติให้มากๆ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่จะสิ้นก่อนสิ้นปีของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะ ไม่ใช่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต เราทำดีดวงก็ดี เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวง จงทำในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งที่ดีนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเอง อาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ